ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ เอ็น ที่ยกมันสวัสดีค่ะ วันนี้มาพ้อกับแนวนั่งปลูกของช่างนพเนาะค่ะ มาส่งอยู่ยโสธรนะคะคำเขื่อนแก้วค่ะ นี่นะคะ บ้านลูกค้า ถอยหลังเขา เดินหน้าเข้าไป ค่ะ เพิ่นสั่งแนวนั่งปลูกเนาะ ช่วงนี้ก็สิเข้าหน้าฝนผู้ใดก็สิปลูกมันแล้วค่ะ ผู้ใดยังหาบ่ทันได้พ้อก็ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อของช่างนพ ราคาก็กันเองค่ะ ลองโทรมาสอบถามได้ค่ะ
มาแต่กัดเอาล่ะ บ่เนาะมัน
เออมันยกกันลงไรนะ
สวัสดีค่ะ
ลงแค่ว่าเออเขาก็มาหันมาจอดพอดี มาจากโมงเหรอครับ
ประมาณโมง
อันนี้ก็เป็นมาจากกาฬสินธุ์นี่
<laughs>
แต่ว่าผมต่อทาง สมเด็จ
อันนี้เป็น แอล สามหกเนาะค่ะ
บ่หนักหรอกครับบ่หนัก
สองคนได้ยืนบ่
สองคนได้อยู่ค่ะ
เออบ่นักว่า
อันนี้ปลูกมันหยังเนาะค่ะนี่ มันนาหรือมันไร่
มันไงครับ ทางผ่านมาละโดมเท่านั้น
อ๋อ ค่ะ เห็นเพิ่นซักไว้ดีดีสะดอกแถวนี้ รอฝนเนาะ ผู้ใดก็ได้
เอาลงไว้ใส่ครับ
รถมันหนีเลยเข้ามา
ฝนตกจักรอบแล้วค่ะทางนี้
มันมาเมื่อวานเมื่อวานได้แต่ว่าขอ้งแต่อยู่โตมเบอร์
โอ อ๋อ
งานเห็นน้ำหงว่าห่วยต้องเพิ่นฝนตก
ไป
แต่เฮาบ่ตกจักเที่ย
<laughs>
ตกก็บ่พอสิอันนี้ โอ้ยเกี่ยวส่งครับเกี่ยวเฮ็ด
แต่ว่าผมยังยัน ผมยังยันฝนมาฝนมาแล้วผมมาตายได้เลย
บ่ ทันลูกค้า
เคี่ยวให้แล้วค่ะนี่ <laughs> ว่าไปส่งแล้วว่านี่คืนในเลยซั้นดอก
นี่ต้องผมมาต้น
ก็
อ่า
แล้วหมดนะครับทั้งส่งบ่เพิ่นส่งยโสตัวหันก็สองตัวก็แล้วหมดแล้วก็
ผมว่าอยู่
ล่าสุดก็มีของเจ้าอยู่ละบัดที่นี่ก็สิ
ไป
ไปเลย
กำไปเลย
เลยกับไอ้กำแพงเพชร
ไกลเลย
กำแพงเพชร
ดีเท่าไหร่ครับมันได้ไปเที่ยวไปในตัว
ก็ได้รอ
<laughs> ค่ะ
ไป
ค่ะผู้ใดสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ไป
เป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะ รีวิวสมจริงทำจริงนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่เราบอกแนวยกมั่น